Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีทุกท่านครับ ผมแบทจากเดว่าครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงฟีเจอร์ใหม่ของการ์ดจอ AMD นะครับ หลังการอัปเดต Driver เวอร์ชันใหม่ที่ชื่อว่า AMD Crimson Relief Edition นะครับหนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือ Radeon Chill นั่นเองนะครับสำหรับเทคโนโลยีนี้เนี่ยทาง AMD ครับมีการพัฒนาให้ตัวการ์ดจอเนี่ยลดการใช้ทรัพยากรของการ์ดจอลงนะครับด้วยการกำหนดค่า frame rate นะครับที่ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ มีอัตรา frame rate ที่นิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโหมด Idle ครับเวลาเราอยู่ในเกมเนี่ยถ้าไม่ได้มีการรันกราฟิกอะไรหนักๆนะครับตัวการ์ดจอเนี่ยจะมีการลด frame rate ลงมาให้ต่ำสุดนะครับเพื่อลดการใช้พลังงานของตัวการ์ดจอนะครับแล้วก็ลดอุณหภูมิของตัวการ์ดจอได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าจะทำได้แบบที่ AMD เคลมมาหรือเปล่านะครับวันนี้เรามาทดสอบให้ได้ดูกันจะๆเลยนะครับไปไล่รายละเอียดกันทีละส่วนเลยครับว่า Radeon Chill นะครับ support การ์ดจออะไรบ้าง มีเกมอะไรที่รองรับบ้างนะครับแล้วก็มีวิธีการเปิดใช้งานยังไง ไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาดูการ์ดจอที่ support Radeon Chill กันนะครับสำหรับการ์ดจอเหล่านี้จะต้องสามารถใช้งานซอฟต์แวร์ Radeon Wattman ได้นะครับ เนื่องจากว่าฟีเจอร์ของ Radeon Chill เนี่ยเป็นหนึ่งในซอฟต์แวร์ย่อยนะครับใน Radeon Wattman นั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใช่การ์ดจอที่เก่าจนเกินไปเนี่ยแทบจะ support ทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ไล่มาตั้งแต่การ์ดจอซีรีส์เก่าครับที่เป็น R7 260 Series นะครับ R9 260 Series ที่เป็น OEM นะครับ R9 285 Series R9 290 Series ถัดมานะครับซีรีส์ใหม่กว่าก็จะเป็น R7 360 Series นะครับ R9 380 Series R9 390 Series รวมไปถึง R9 Fury Series นะครับที่เป็น Fury X Fury ธรรมดา แล้วก็ R9 Nano นะครับและแน่นอนว่าการ์ดจอที่เป็น RX ตัวใหม่นะครับทั้ง RX 460 470 และ 480 Support ทั้งหมดครับ ถัดมาครับเป็นรายชื่อเกมที่ Support Feature Radeon Chill ครับน่าเสียดายที่ณปัจจุบันนะครับ Radeon Chill ยังไม่ Support ทุกเกมนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่าจะ Support เฉพาะเกมที่เป็น DirectX 9 10 แล้วก็ 11 นะครับยังไม่ Support Direct 12 นะครับผมแต่ว่าทาง AMD เนี่ยสัญญาว่าจะมีการอัปเดตในส่วนของ Radeon Chill Profile เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็น่าจะมีแผนในเรื่องของการอัปเดต DirectX 12 ในอนาคตอีกด้วยนะครับใครที่เล่นเกมนะครับตาม list นี้กันอยู่ก็ลองไปเปิด Radeon Chill กันดูนะครับผ่านกันไปครับในส่วนของรายชื่อการ์ดจอแล้วก็รายชื่อเกมที่ Support ครับในส่วนต่อไปเราไปลองเปิดใช้งาน Radeon Chill กันเลยครับ
เอาละครับเรา setup เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดใช้งานฟีเจอร์ Radeon Chill นะครับมีวิธีการง่ายๆดังนี้นะครับคลิกขวาบนพื้นที่ว่าง Desktop นะครับเลือก AMD Radeon Setting นะครับ ไปที่แท็บ Gaming นะครับแถบซ้ายบนสุดนะครับ เลือกที่ Global Setting นะครับ แท็บด้านบนครับเลือกเป็น Global Wattman เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Chill นะครับวิธีการเปิดใช้งานก็คือคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ Global Switch ปรับเป็น On นะครับแล้วก็กด Apply แค่นี้ครับ Radeon Chill ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนต่อไป เราต้องไปเปิดการใช้งานในแต่ละเกมนะครับผม กลับไปที่หน้า Home นะครับ เลือกโหมด Gaming นะครับ แล้วก็ไปเลือกเกมที่ Support นะครับ ก็เราได้เปิดให้ดูกันไปแล้วนะครับสำหรับตารางเกมที่ Support นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเป็นเกมนี้แล้วกันนะครับ Far Cry Primal นะครับ เข้าไปเลือกแท็บตรงนี้ครับ Profile Wattman นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ สังเกตได้ว่าจะมีแถบเมนูตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเกมที่ไม่ support นะครับ ตรงนี้จะไม่มีให้ปรับนะครับ วิธีการเปิดใช้งานก็อยู่ตรงนี้ครับ Shield FPS นะครับ ปรับเป็น on นะครับ กด Apply 1 ครั้งนะครับสำหรับตัว Radeon Chill เนี่ยสามารถปรับในส่วนของค่า FPS ขั้นต่ำแล้วก็ขั้นสูงสุดได้นะครับ ค่า default ของเขาจะอยู่ที่ขั้นต่ำ 40 FPS นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 144 FPS นะครับสำหรับการใช้กับจอที่เป็น 144 Hz นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้สามารถปรับกันได้นะครับ อาจจะปรับขั้นต่ำไปสัก 60 FPS ขั้นสูงสัก 100 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะปรับกันตามต้องการเลยนะครับ แต่การทดสอบในวันนี้นะครับ ผมจะปรับเป็นค่า default นะครับ ก็คือขั้นต่ำ 40 แล้วก็สูงสุด 144 นะฮะ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าระหว่างการเปิดแล้วก็ปิด Radeon Chill เนี่ย FPS แตกต่างกันอย่างไร อัตราการกินไฟแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
เอาละครับ test เปรียบเทียบกันมาให้ดูชัดๆเลยครับสำหรับการเปิดกับปิดนะครับตัว Radeon Chill นะครับแน่นอนว่าในเรื่องของ frame rate เนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการเปิดตัว Radeon Chill เอาไว้เนี่ย frame rate จะต้องสูงกว่าอย่างแน่นอนครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้กำหนดว่า frame rate สูงเท่าไหร่ต่ำเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวการ์ดจอจะพยายาม run frame rate ให้สูงอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับบางเกมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะครับอาจจะเกินความจำเป็นไปหน่อยนะครับทำให้ตัวการ์ดจอเนี่ย ทำงานสูงอยู่ตลอดเวลานะครับกินไฟเยอะนะครับเกิดความร้อนสูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมไหนที่ support แนะนำว่าให้เปิดตัว Radeon Chill ไว้นะครับแม้ frame rate จะไม่สูงเท่านะครับแต่ว่ามันเข้าโหมด Idle ได้นะครับสามารถทำให้ตัวการ์ดจอเนี่ยลดการใช้พลังงานลงนะครับลดอุณหภูมิลงมาด้วยนะครับผมซึ่งแม้ว่าตอนนี้นะครับ AMD จะไม่ support ในเรื่องของ ตัวเกมที่ครบถ้วนนะครับณปัจจุบันนะครับแล้วก็ยังไม่ support DirectX 12 นะครับแต่เชื่อว่าถ้าได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับจากผู้ใช้เนี่ย AMD น่าจะมีการอัปเดตโปรไฟล์ตัว Radeon Chill ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะ support DirectX 12 ในอนาคตอีกด้วยนะครับเอาเป็นว่าใครมีการ์ดจอนะครับตาม list นี้นะครับใครเล่นเกมนะครับที่ support ตัว Radeon Chill อยู่นะครับก็ลองใช้กันดูนะครับรับรองว่าการ์ดจอของคุณเนี่ยจะทำงานแตกต่างออกไปนะครับกินไฟน้อยกว่าเดิมแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับก็ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ในการแนะนำทิปแนะนำ trick ดีๆในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก